สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับ เครื่องจักรที่ท่านเห็นขณะนี้นะครับคือเครื่องย่อยกิ่งไม้ หรือเครื่องย่อยอเนกประสงค์ของบริษัท 2E นะครับ ซึ่งมีประวัติ มายาวนานมากกว่า 20 ปี โดยเฉพาะเรื่องคุณภาพเป็นที่หนึ่งไม่เป็นสองรองใครนะครับ เรามีหลากหลายรุ่น นะตั้งแต่ย่อยกิ่งไม้ขนาดเล็กไปจนถึงย่อยท่อนซุงเพื่อ ทำไบโอแมสเป็นเชื้อเพลิงสำหรับโรงไฟฟ้าหรือใส่บอยเลอร์นะครับ เรามีการส่งออกไปยังต่างประเทศมากมายนะครับ ถือว่าเป็นความภูมิใจของคนไทยเรานะครับที่นำเงินตราเข้าประเทศนะฮะ มาดูเครื่องที่ปรากฏต่อ สายตาขนาดนี้นะครับ อันนี้เราเรียกว่ารุ่น Micro 1 ซึ่งเป็นรุ่นเล็กที่สุดนะครับ ก่อนหน้านี้เราได้มีการ ลง YouTube ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่รุ่นที่ท่านเห็นขณะนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับสวยกว่าเดิมย่อยเร็วกว่าเดิมนะครับรุ่นนี้ถือว่าร้อนแรงมากนะครับ ลูกค้าซื้อกัน จองคิวกันยาวเหยียดเลยนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีคุณสมบัติอย่างไรทำไมถึง เป็นเครื่องยอดนิยมขนาดนี้นะครับ รุ่นนี้เรามีการย่อสเกลมาจากเครื่องรุ่นใหญ่ รุ่นเรือธงของเราเรียกว่ารุ่น 2EMH1 นะครับ บล็อกมีคุณสมบัติที่หลากหลายมากนะครับ มันประกอบไปด้วยระบบ disc และ hammer mill ทำงานร่วมกัน ซึ่งอันนี้เป็นสิทธิบัตรของเรานะครับโดยตรงสิทธิบัตร1634นะครับ จะเห็นว่า รุ่นนี้มันมีปาก2ปากนะครับ ปากด้านบนนะครับ กับปากด้านข้างนะครับ ปากด้านบนเนี่ย ถ้าเราใส่ของมาตรงนี้มันจะเป็นระบบ hammer mill ล้วนๆแต่ถ้าเราใส่ปากด้านข้างเนี่ย มันจะผ่านระบบ disc ก่อนนะครับสับเสร็จแล้วก็มี hammer mill ตีอีกทีหนึ่งนะครับตีป่นให้ละเอียดละเอียดแค่ไหนขึ้นกับรูตะแกรงที่เราใส่นะครับ เราสามารถ บดแกะเป็นลำบดข้าวเปลือกเป็นลำตีขวดแก้วเป็นทรายได้นะครับ ตอนนี้เรามาดู เพิ่มเติมอีกนิดนะครับ ระบบนี้เป็นระบบ เขาเรียกว่า auto cut นะ cut เหวี่ยงนะครับ ให้ลองถอดให้ดูนะครับเดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ สังเกตว่าผู้หญิงเนี่ยสามารถ ใช้งานได้เลยนะครับ เบาๆเราติดเครื่องแล้วเนี่ย จานยังไม่ทำงานนะครับสังเกตนะครับ จานยังอยู่นิ่งๆนะครับ พอเราเร่งเครื่องนะครับจานจะหมุนทำงานทันทีนะครับ ทีนี้ฮะ ครับ ครับ อันนี้คือข้อดีนะครับที่ เราทำขึ้นมาไม่เหมือนใคร เพราะว่าเราไม่ต้องไปเร่งสายพานนะครับให้มันยุ่งยาก นะครับ เอามายุ่งยาก นะครับ เดี๋ยวเราใส่ฝาครอบไปเลยนะครับใส่ฝาครอบใส่พานลงไปแล้วเราจะทำการสาธิตนะครับ นะความสามารถมันหลากหลายมากนะครับ ย่อยไม้โตสุดนะ ตั้งแต่2 นิ้วครึ่งถึง2 นิ้วครึ่งนะครับ ก้านปาล์มไม้ไผ่นะครับมะพร้าว นะครับ อะไรอะ ทลายมะพร้าว ฟางนะครับ สามารถ สับกระดูกหมูนะครับบดเม็ดถั่วข้าวเปลือก ตีขวดแก้วให้เป็นทราย นะครับ เรามาทำการสาธิต กันเลยดีกว่านะครับ ครับเราเริ่มเลยนะครับ ครับ เราเริ่มการสาธิตกันเลยนะครับเอาเลยครับ งานเราละเอียดมากเลยนะครับ ชิ้นงานเราละเอียดนะครับสังเกตดูนะครับ ละเอียดกว่าทุกยี่ห้อนะครับนะ การละเอียดของเราไม่ได้ใช้เวลาปั่นนานนะเราย่อยออกมาเลยนะครับ นี่ดูก้านปาล์มนะครับ ละเอียดนะสวยงามนะครับสวยงามมาก นะครับ ก้านปาล์มก้านไม้นะครับ2 นิ้ว 2 นิ้วครึ่งเลยนะครับเดี๋ยว ก้านไม้ไม่ได้มีเอาตลับเมตรมาวัดหน่อยไหมครับ เอาวัดไม้ไผ่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะย่อยไม้ไผ่นะครับเอาไม้ไผ่บ้องใหญ่เลยนะ นะครับ วัดดูเลยนะครับ อันนี้ประมาณ2 นิ้ว2 นิ้วนะครับ2 นิ้วเศษๆ2 นิ้วกว่าๆนะครับ เดี๋ยวเราย่อยให้ดูเลยนะครับ ละเอียดเลยนะครับ ถ้าดูลงไปเองเลยนะครับ สังเกตนะครับละเอียดมากเลยนะครับ เอายอดไผ่ดิ ยอดไผ่มา ครับนี่เอา ก้านไม้ไผ่นะครับแก่แล้วครับหมดเลยนะครับ ยอดไม้ไผ่นะครับ มาดูทลายมะพร้าวนะครับนะ ละเอียด สวยงามเลยนะครับ ต่อไปลูกมะพร้าวนะครับที่เขากินกันเนี่ยนะครับ คุยออกมาหน่อยครับ ได้ไหม ใส่มะพร้าวให้ดูใหม่ทีนะครับ ครับ อยากเห็นไหม ครับสวยงามมากเลยนะครับ สังเกตดูนะ ละเอียดยิบเลยนะครับ เอาละครับต่อไปกาบมะพร้าวนะครับ กาบมะพร้าวเราสามารถย่อยเส้นใยกับขุยนะขาดรวมกันได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ หยิบให้ดูเลยครับครับผมสวยงามเลยนะครับเห็นไหม โอเคนะครับต่อไปเราฟางนะครับ จริงๆสามารถแยกเส้นใยได้นะครับ เราเอากาบมะพร้าวใส่ด้านบนนะครับ ลองย่อยฟางนะครับ มากมายหลายอย่างเลยนะครับ ครับผม เอาไม้แข็งล้างท่อ เอาเราทำความสะอาดนะครับดูตะแกรงด้วยใช้ไม้แข็งนะครับแหย่ ตะแกรงอะไรที่ว่า มันโดนอะไรเส้นใยเปียกๆไปติดนะครับเราไม้แข็งแหย่ไปเลยนะ ตะแกรงก็จะสะอาดเองอัตโนมัตินะครับ ครับ มีอะไรไหมครับที่ย่อย ใบไม้นะครับ ใบไม้นี่เรื่องสำคัญนะครับ ใบไม้เนี่ยเรามีปากสองปากนะครับ ปากบนกับปากล่าง ให้เราใส่ปากบนนะครับถ้าว่าเนื่องจากว่า เวลาเรามีใบไม้กับเม็ดหินนะลงไปนะครับ ถ้าเป็นเครื่องของระบบอื่นเนี่ย ใบมีดมันจะสับเม็ดหินนะครับ ทำให้ ใบมีดทื่อแล้วก็สับกิ่งไม้ไม่ได้ นะครับ อันนี้เราใส่ปากหน้านะก็ออกงี้นะครับ เราใส่ปากบนเนี่ยเราจะปลอดภัยนะครับเบาเครื่องหน่อย เราใส่ใบไม้ไม่ต้องเร่งเครื่องมากนะครับให้เบาๆเครื่องก็พอนะครับ ฮะ ใบไม้จะได้ไม่ต้องกระเด็นนะครับ นะครับ นะครับ ตอนนี้เราไม่ต้องกลัวอะไรใบไม้ออกมาสวยงามเลยนะครับ ฮะ เพราะว่าอะไรเราถึงใส่ปากบนนะครับเพราะว่าปากบนเนี่ย มันไม่มีใบมีดที่คมๆนะครับ มันมีระบบ hammer mill อย่างเดียว มันจะตีใบไม้ถ้าที่มันผสมพวกเม็ดกรวดเม็ดหินลงไปด้วยเนี่ย มันจะไม่ทำอันตรายกับใบมีดเรานะครับสำคัญที่สุดเลยเรื่องนี้นะครับ ต่อไปเราจะทดสอบกระดูกนะครับ ของแข็งๆนะซึ่งคนกลัวนะครับกระดูกหมูนะครับให้ดูหน่อยดูหน่อย ครับกระดูกหมูนะหัวแข็งๆเลยนะครับ นะ เดี๋ยวเราจะใส่ไปนะครับกระดูกหมูจะกลายเป็นกระดูกป่นเลยนะครับ นี่ข้อเลยนะครับ ครับ กระดูกเป็นเนื้อเลยนะครับนี่ครับ เนื้อกระดูกป่นเลยนะครับ เนื่องจากว่าเรามีสองระบบนะครับ สับแล้วตีป่นนะครับ พวกเขียงหมูต่างๆนี่ชอบเลยนะครับ สามารถเอาไปทำอาหารสัตว์ เอาไปเลี้ยงปลาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาล้างท่อก่อนก็ได้ครับ ก็ทำความสะอาดตะแกรงนะครับ ต่อไปเราจะทำการย่อยต้นกล้วยนะครับ ย่อยต้นกล้วยผักตบชวานะครับ ต้นกล้วยผักตบชวาเนี่ย ถ้าจะให้ดีนะครับ เดี๋ยวเราถอดตะแกรงออกเลยนะครับ เดี๋ยวเราถอดตะแกรงออกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทดสอบ ย่อยต้นกล้วยกับผักตบชวานะครับ อันนี้เราทำการถอดตะแกรงออกมานะครับ นะ เดี๋ยวเราถอดตะแกรงหยาบออกนะครับ เราจะย่อยต้นกล้วยนะครับ ย่อยต้นกล้วยเนี่ยเราไม่ต้องใส่ตะแกรงเลยนะครับเราปล่อยลงล่างเลยนะครับ เดี๋ยวเราถอดตะแกรงออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายทำให้ดูนะครับ เนี่ยตะแกรงเราทำความสะอาดแล้วเราดึงออกมาเลยนะครับดึงออกมาเลยครับดึงออกมา ครับ เดี๋ยวเราย่อย ให้ดูเลยนะครับปิดฝาล่างเลยครับแล้วเราก็ ย่อยผักตบชวาเลยครับ ต้นกล้วยนะครับ ปิดฝาเข้าไปนะ เวลาย่อยพวกพืชฉ่ำน้ำนะครับเช่นต้นกล้วยผักตบชวาพวกนี้นะครับ เราไม่ต้องใส่ตะแกรงนะครับ เราใส่ที่ปากช่องด้านหน้าแล้วปล่อยลงล่างเลยนะครับ เลยนะครับ เราจะลองย่อยต้นกล้วยเลยนะครับ ใส่เลยนะครับ สบายเลยนะครับนี่ครับกระฉูดเลยนะครับ เท่าไหร่ก็หมดนะ แต่ถ้าลงข้างล่างนี่ไม่มีอะไรเหลือนะครับไม่มีติดนะครับ ดูนะครับต้นกล้วย สวยๆเลยนะครับ คุยมาหน่อยครับ มันล้นข้างในแล้วครับ ออกมาครับ แย่อีกต้นได้ไหม ครับ แย่ไปเลย บอกว่า ไม่ต้องกลัวติดนะครับ ถ้าเราถอดตะแกรงแล้วไม่ต้องกลัวติด ใหญ่เกินนะครับมันใหญ่เกินขนาด โอเคนะครับ เอาละครับเอาทีนี้ผักตบชวา ลองผักตบชวาเลย เอาคุยต้นกล้วยออกก่อนข้างล่าง นะครับ ครับ ผักตบชวาเลยนะครับ เอาไม้ช่วยแย่หน่อย ใส่ไปเลยครับผักตบชวา มีเท่าไหร่ใส่ไปเลย
เรื่องได้เรื่อง เปิดใช้ได้ ไม่ใช่
เร่งเครื่องหน่อยครับ ครับ ผักตบชวานะครับพวกพืชฉ่ำน้ำทั้งหลายมันก็จะไม่ละเอียดนะครับมันก็จะเละๆแล้วแต่นะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถบดละเอียดได้มันจะ เละเป็นกะปิเลยนะครับ อันนี้เห็นแล้วนะครับ ก็ ย่อยหลายอย่างแล้วนะครับตั้งแต่ ไม้ กาบมะพร้าวทลายปาล์มก้านปาล์มนะครับ ต้นกล้วยผักตบชวานะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนรูตะแกรงเล็กนะครับ เราจะทำการย่อย บดละเอียดนะ เราจะบดเม็ดถั่ว เม็ดข้าวโพดนะครับบดข้าวเปลือก ให้เป็นลำเลยนะครับบดขวดแก้วนะครับให้เป็นทรายนะครับ เดี๋ยวเราขอใส่ตะแกรงก่อนนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนตะแกรง เราเริ่มใส่ตะแกรงละเอียดเข้าไปแล้วนะครับ นะเราจะทำการ บดย่อยละเอียดนะฮะบด ให้เป็นลำไปเลยนะครับ บดข้าวเปลือกเป็นลำนะครับบดข้าวโพดเป็นลำนะครับ บดขวดแก้วเป็นทรายเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเรากำลังใส่ตะแกรงอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราใส่ตะแกรงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ จะทำการสาธิตกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราทำการเปลี่ยนตะแกรงเป็นรูละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการย่อยละเอียดให้ดูนะครับ ตอนนี้เรามีวัสดุนะครับ หลายอย่างที่จะทำการทดสอบนะฮะ มีทั้ง ข้าวโพดนะครับ ข้าวเปลือก นะครับ อันนี้ก็ขวดแก้วต่างๆนะฮะพวก M100 M5 M150 อะไรต่างๆนี่นะฮะ แล้วจะลองสาธิตเลยนะครับ โอเคแล้วครับ ติดเครื่องเลยนะครับ เราเริ่มที่ข้าวเปลือกก่อนเลยนะครับ ข้าวเปลือกนะครับ ฉลุยเลยนะครับ ละเอียดเลยครับตอนนี้ข้าวเปลือกก็กลายเป็นลำเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างง่ายดายนะครับ ลองหยิบให้ดูหน่อยครับ เป็นข้าวผสมลำเลยนะครับเรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นเกษตรกรเราก็ไม่ต้องไปพึ่งพาโรงสีแล้วนะครับ เรามีข้าวเปลือกเราก็ทำเองเลยนะครับ ลองเอาข้าวโพดนะครับ อาจจะไปเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรนะครับได้เลย นะครับ นิ่มๆเลยนะครับ ลงฉลุยเลยนะครับ นี่ยิ่งละเอียดเลยนะครับ หยิบครับให้ดูเลยนะครับ ข้าวโพด สุดยอดเลยนะครับ เอาไปเลี้ยงกงเลี้ยงไก่ทั้งหลายนะทำอาหารสัตว์ตามสะดวก นะ เอาครับเดี๋ยวดึงถาดออกมาเลยครับเดี๋ยวเราจะทำการย่อยขวดให้ดูนะครับ ถาดไปลองนะครับ โอ้เทเลยนะครับโอ้ครับ เทใส่เลยนะครับ ใส่แล้วกลายเป็นทรายเลยนะครับ กลายเป็นทรายเลยนะครับขวด เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเม็ดทรายดีๆนี่เองนะไม่บาดมือเลยนะครับเนี่ย นะครับ โอเคนะครับ เทไปตั้งเยอะเลยนะหมดไปครึ่งลังแล้วเนี่ยนะครับ แป๊บเดียวเองนะ ก็เราก็ สาธิต จบการสาธิต ทุกอย่างแล้วนะครับทั้งบทหยาบบทละเอียดนะครับ เครื่องของ 2E Design นะฮะ ทุกรุ่นแล้วเราผลิตด้วยเครื่องจักรทันสมัยนะครับ เราใช้ laser cut เราใช้หุ่นยนต์ทำงานแม้กระทั่ง ระบบพ่นสีนะครับ เราก็ ยิงด้วยเม็ดเหล็กนะครับ พ่นด้วยสีฝุ่นอบความร้อน200องศานะครับทำให้สี อยู่ทนยาวนานหลายปีเลยนะครับ สินค้าของ 2E นะครับ มีอะไหล่ทุกชิ้นนะครับ คุณภาพเราระดับโลกนะครับเราพูดดังๆเลยนะครับเพราะเราส่งออกไปต่างประเทศเยอะนะครับ อยากให้คนไทยช่วยกัน สนับสนุนสินค้าไทยนะครับ ไทยทำไทยใช้นะครับ คนไทยมีงานทำนะครับ โอเคนะครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ